นี่นะเพื่อนนี่เราก็ได้จัดโชคมาใหม่นะพอดีว่าโชคตัวเก่ามันมันเด้งนะเพื่อนเวลาขับนะ สวิงอาร์มมันจะดึกๆอย่างนี้เลยน่ากลัวนะเพื่อนก็เลยจัดมาใหม่ ก็โอเคกันเพื่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมนะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดทรงน้องหัวส้มนะเพื่อนนี่นี่นะเพื่อนนี่เราก็ได้จัดโชคมาใหม่นะพอดีว่าโชคตัวเก่ามันมันเด้งนะเพื่อนเวลาขับนะ สวิงอาร์มมันจะดึกๆอย่างนี้เลยน่ากลัวนะเพื่อนก็เลยจัดมาใหม่ สวยนะ ราคาก็พอได้นะเพื่อนก็เดี๋ยวมาดูคุณภาพว่าใช้นานๆมันจะเป็นยังไงโชคอะไรนะโชคไนตรอนเหรอไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่ หรือก็เป็นสีน้ำทะเลนะเพื่อน เดี๋ยวลองแทกดูเอ้ยโคตรสุดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถอดตัวเดิมมาแทกดูนะเพื่อนว่ามันสั้นยาวแค่ไหนอันนี้น่าจะเป็นสองห้าศูนย์มั้งนะสองห้าศูนย์โอเค เดี๋ยวผมจะมาถอดตัวเดิมออกเลยผมก็ได้ขันไว้แล้วนิดนึงนะเดี๋ยวถอดแบบ เอื้อเอื้อ ติดอะไร นี่เป็นไงเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาถอดเลย เราจะลองใส่ดูนะ จัดทรงใหม่สักหน่อยนะพอดีขี่แล้วมันเด้งอ่ะมันนิ่งเกินโคตรนุ่มอ่ะเหมือนแบบ โชคตาย สุดเกิน นี่นะเดี๋ยวเราจะมาแทกนี่อึ๊บ นี่นะ นี่โชคเดิมนี่โชคเดิมโซนิคค่ะอันนี้ยังเหลือยังไม่ปรับนะอันนี้ยังปรับได้อยู่ก็เกือบเกือบเท่ากันนะสั้นกว่านิดนึงใช่สั้นกว่า อันนี้มันตายเลย โคตรจะเด้งอ่ะอืม ไม่เป็นไรเราจัดมาใหม่ละ โอเคเดี๋ยวผมจะ เอ้า หลุด หลุดซะแล้วเป็นบูทเป็นบูทโอเคเดี๋ยวเราจะมาปรับอันนี้มันสองห้าศูนย์ใช่ไหม หลุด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 หมด ว่าอันนี้ ว่ามันต้องไปปรับในรถปรับในรถมันก็ยากใช่ไหมอ๋อมันต้องขันก่อนเพื่อนเออ ต้องขันตรงนี้ก่อนดิอย่าโซ่ให้น้องหัวส้ม เดี๋ยวมาดูสภาพน้องหัวส้มจะออกมายังไง เอาขันเข้า <laughs> ขันเข้า ก็ขัน
อืม ปรับได้ปรับได้เพื่อน ปรับแข็งนุ่มไงผมว่าไม่รู้อันอันนี้คือนุ่มใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมมันไม่ขึ้นด้วยอ่ะเพื่อน อ้าวอันนี้ก็หลุดจังเลย เอาไปไหนเนี่ย หลุดบ่อยนะชอบหายอันเนี้ย ไปไหนวะ บันเทิงเท่านี้ โอเค คือแบบว่าปรับแนวใด ประเด็นคือ ประเด็นคือมันปรับแนวใดเพื่อนผมก็บ่เคยใช้ว่ะ เออ อันนี้ก็ปรับตัวเดียวใช่ อืมก็ปรับก็สูงใช่ไหม ไม่ความสูงมันปรับความสูงอยู่แล้ว อืมความแข็งความอ่อนเออ โง่อีกแล้ว โง่นะกู อืม ใส่เข้าไป
ปั๊บ ปั๊บ ก็ แค่นี้โอเค เดี๋ยวลองเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคอยปรับอีกนะเพื่อนก็เดี๋ยวเดี๋ยว ขันเข้าก่อนเดี๋ยวอันนี้มันหายอีกก็ซัวอีกละ นะ ไง เดี๋ยวหมุนก่อน ดูดูดูมันจะหลุดเลย หลุดดีจัง นี่ นะโอเค เดี๋ยวเรามาใส่เพื่อน ลีลา ลีลาจัด นี่ ก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกมั้ง นาน งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
ใส่ลงไป มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานเข้าแล้วเพื่อนอันนี้ใส่แล้วไหนวะ อันนี้จะไม่ถอนคนเหรอ
อันนี้มันต้อง มัน ยังไง โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนแป๊บหนึ่ง ก็โอเคกันเพื่อน ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่โคตรเท่อะเออเนี่ย ก็แบบหนึบๆเลยอ่ะเพื่อน ไม่รู้ว่าจะได้ดนแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูโอ้ยรถเยอะว่ะ เดี๋ยวมาดูทรงกันหน่อย นี่ รถจะชนหัวเลย <laughs> โคตรได้อันเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยแบบนุ่มๆเลยตัวเก่ามันจะแบบเด้งๆนะเด้งๆแล้วเวลาขับเนี่ยถ้าช่วงล่างไม่ดีเนี่ย มันจะแบบแบบว่ายังไง ด่างมันจะส่ายนะเพื่อน โคตรได้นะ